สวัสดีครับ มาทดสอบปืนที่ส่งมาขายนะครับพอดีว่าตัวเนี้ยถึงตั้งแต่เมื่อวันเสาร์นะครับ แต่ว่าวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ ก็พอดีถึงดึกไปหน่อยเนาะนี่ตอนนี้ก็ประมาณ 4 ทุ่มครึ่งครับ ก็จะมาเปิดกล่องให้ดูกันนะครับ นี่นะครับ ยังไม่ได้แกะเลยนะครับ พอดีว่าแจ้งคนขายไว้นะครับว่า จะถึงช้าหน่อยก็ตามสัญญานะครับ ถึงแล้วก็ต้องทดสอบเราต้องมาเปิดกล่อง ได้โอนเงินนะครับ ให้กับผู้ที่ส่งมาขายนะครับ ปกติเนี่ยเวลาส่งมาขายก็จะโอนเงินไม่เกิน1 ทุ่มของวันที่ของถึงนะครับ แต่ว่าพอดีว่าบางที มีภารกิจกระทันหันนะครับ ก็จะแจ้งให้ทราบก่อนนะครับ ก็ต้องขออภัยนะครับสำหรับท่านที่ส่งมาแล้ว มาไม่ได้เช็คให้ทันทีด้วยนะครับ มาดูกันนะครับตัวนี้เป็น Double Bell นะครับ ตัว CQB นี่นะครับ โอเค เดี๋ยวสักครู่นะครับ มีการกระแทกมานะครับ เป็นตัว Double Bell 739 นะครับ โอเค นี่ปืนนะครับ แมกกาซีนนะครับ จะมาทดสอบ สั้นๆนะครับพอดีว่ามันดึกแล้วเนาะ แก๊สไม่รั่วไม่ซึมนะครับ เดี๋ยวขอดู ตัวสไลด์ภายในนะครับ อันนี้ มีปัญหาอะไรไหมเอ่ยไม่น่าจะมี จำไม่ได้เหมือนกันครับว่าผู้ขายแจ้งตำหนิอะไรมาบ้างนะแต่ว่าเราจะเปิด คร่าวๆให้ดูกันเนาะ นะครับผม ไม่เห็นร่องโอเค หลังอ่อนใช้งานได้นะครับ นี่ชุดบนนะครับ อันนี้บูทประคองนะครับ เหมือนคุณว่าแจ้งมาอะไรสักอย่างหนึ่งเนาะแต่ว่าเท่าที่ดูก็ ยังไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ท่อนะครับ ก็ชุดลูกสูบ โอเค เดี๋ยวจะลองยิงสัก นัดนะครับ ที่ก็ไม่อยาก ลองเท่าไหร่ เพราะมันดึกแล้วเนาะเกรงใจเพื่อนบ้าน ช่วงนี้ก็มีพวก 191 เข้ามาเยอะอยู่นะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ รีวิวเต็มนะครับ ก็จะมีแต่ คลิปเปิดกล่องซะส่วนใหญ่นะครับ ถ้ามีเวลาจะมารีวิวเต็มให้ ดูกันนะครับ เลือกใส่แก๊สแล้วเนาะ ไม่มีกระสุนนะครับ นี้ลูกหมดสไลด์น่าจะไม่ค้างนะครับ โอเค ได้อยู่เนาะนี่ขอแค่2นัดพอ ก็จะประมาณนี้นะครับภายนอก นี่ก็มีรอยขัดมานะครับ สองข้าง นอกนั้นก็สวยงามอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวโอนเงินให้กับผู้ขายนะครับ ส่วนถ้าที่สนใจนะครับ เดี๋ยวรบกวนรออีกนิดนะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวเต็มให้ดูอีกทีนึงเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ